ทบทวนโอวาทวันลอยกระทง วันนี้วันพระใหญ่ ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสอง เป็นวันลอยกระทง ซึ่งการลอยกระทงนั้น ก็เป็นไปเพื่อให้เกิดกุศลธรรมขึ้นมาในใจ แต่สิ่งที่สำคัญที่ยิ่งไปกว่านั้นก็คือ เป็นการลอยบาปออกจากใจ ไม่ว่าจะเป็นโลภะ โทสะ หรือโมหะ ที่มีอยู่ในใจของเรานั้น เอาออกไปให้หมด หรือเอาออกไปให้มาก เพื่อให้คงเหลือไว้แต่สิ่งที่ดีๆ และให้มีแต่ความรักสามัคคี มีมโนปณิธาน เป้าหมายและอุดมการณ์ร่วมกัน
สาธุ
เพราะฉะนั้น คืนนี้จึงเป็นคืนที่สำคัญทีเดียว เราจึงไม่ควรที่จะปล่อยให้ราตรีที่งดงามนี้ผ่านไป โดยที่เราไม่ได้เจริญสมาธิภาวนา เพราะในเมื่อท้องฟ้าก็ยังสว่างไสวด้วยแสงจันทร์ ในท้องของเราก็ต้องสว่างไสวด้วยแสงธรรม จนกระทั่งใจหยุดนิ่ง เข้าไปถึงพระธรรมกายภายใน ที่มีอยู่แล้วในตัวของเราทุกคน ซึ่งถ้าเราสว่าง โลกก็จะสว่างด้วย
สาธุ
และเมื่อเราได้เข้าถึงแล้ว คำแนะนำของเราก็จะมีพลัง และเกิดประโยชน์อันสูงสุด ต่อมวลมนุษยชาติ ซึ่งการปฏิบัติธรรมนั้น ถือเป็นฐานรองรับของทุกสิ่ง ด้วยหัวใจที่สูงส่งทีเดียว เพราะเมื่อฐานของใจใสซะแล้ว เราจะคิดจะพูดจะทำอะไร อารมณ์ก็จะสดใส เบิกบาน และมีกำลังใจในการสร้างความดี เพราะฉะนั้น การปฏิบัติธรรมนี้จึงเป็นเรื่องที่สำคัญมากทีเดียวนะจ๊ะ ที่สำคัญ ให้ลูกๆตามตรึกระลึกนึกถึงบุญทุกๆบุญ ที่เราทำผ่านมาด้วยใจที่ผ่องใส และในเมื่อท้องฟ้ายังสว่างด้วยแสงจันทร์ในคืนวันเพ็ญ ในกลางท้องของเราก็ต้องสว่างด้วยแสงแห่งดวงบุญ ซึ่งดวงบุญที่สว่างไสวนี่แหละ จะเป็นบ่อกเกิดแห่งความสุขและความสำเร็จในชีวิตของเรา
สาธุ
โอวาทเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด อีกทั้งวันลอยกระทงปีนี้เป็นวันพระขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สิบสอง ซึ่งตรงกับวันศุกร์ที่ สิบเก้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เราจะลอยบาปออกจากใจด้วยการสาธยายบทธรรมจักร และยังเป็นวันประวัติศาสตร์ที่สำคัญคือ เป็นวันที่ใครคนหนึ่งได้เจอกับคุณครูไม่เล็ก ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้า เพราะมีวันนั้นจึงทำให้มีวันนี้ เพราะจุดเริ่มต้นจากที่เจอกันในวันนั้น เป็นเหตุให้ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้น เพราะฉะนั้น เนื่องในวาระครบรอบ ห้าสิบห้า ปี ที่ใครคนหนึ่งได้เจอกับคุณครูไม่เล็ก ดังนั้น เสียงระฆังทองระฆังธรรม จึงดังขึ้น ห้าสิบห้า ครั้ง
สาธุ
ขอเชิญผู้แทนคณะสงฆ์ย่ำระฆังณบัดนี้